ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กันใน Channel เล่นเกมไปวันๆนะครับ วันนี้นะครับเราก็อยู่กันในเกม FIFA Mobile หรือว่า FIFA Football นั่นเองนะครับผม วันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเรื่องวิธีการคุมกองหลังในเกมนี้ให้แน่นมากยิ่งขึ้นกันนะครับ ซึ่งคลิปนี้ก็เหมาะสำหรับมือใหม่หรือว่าผู้เล่นเก่านะครับที่ยังไม่รู้วิธีการคุมกองหลังสำหรับเกม FIFA Mobile ภาคนี้กันนะครับผม หากเพื่อนๆคนไหนรู้แล้วหรือว่ามีวิธีที่ดีแล้วก็ง่ายกว่านี้นะครับก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยใต้คลิปนี้เลยนะครับเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับก่อนอื่นนะครับผมจะขอพูดถึงสองสิ่งนะครับที่มีผลต่อการคุมกองหลังก่อนจากประสบการณ์การเล่นนะครับมาตั้งแต่เปิดเกมนะครับประมาณอาทิตย์กว่าๆถึงสองอาทิตย์นั่นเองนะครับผมหนึ่งเลยก็คือค่าเคมีหรือว่าความเข้าใจกันภายในทีมนะครับซึ่งหากผู้เล่นในทีมของเรานะครับมีค่าเคมีที่สูงก็จะทำให้ เอ ไอ นะครับทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับเช่นไม่หลงตำแหน่งไม่วิ่งมั่วเป็นต้นนะครับผม ในส่วนของค่าเคมีนะครับหากเพื่อนๆสงสัยหรือว่าหลายๆคนเนี่ยยังไม่รู้เดี๋ยวผมจะทำมาเป็นคลิปแยกอธิบายให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับ ส่วนต่อมานะครับข้อสองก็จะเป็นในส่วนของ เอ ไอ ของตัวละครแต่ละตัวนะครับ หากนักเตะตัวไหนนะครับที่มีค่า เอ ไอ ที่ค่อนข้างที่จะเก่งนะครับจะทำให้การคุมกองหลังของเราเนี่ยทำง่ายมากยิ่งขึ้นครับ ซึ่งตัวที่มีค่า เอ ไอ ดีๆเนี่ยเราจะเรียกว่าตัวเมตานั่นเองครับผม แต่ผมก็ขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าหากเพื่อนๆไม่ได้เล่นตัวเมตาก็ไม่ต้องกังวลครับ ผมคิดว่ามันก็สามารถเล่นได้เหมือนกันครับผมเล่นตัวที่เราชอบแล้วเราก็จะสนุกแล้วก็อินไปกับมันนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ เพื่อนๆคงจะเคยเจอเหมือนผมใช่ไหมครับในเวลาที่เราคุมกองหลังเนี่ยแล้วเรากดเปลี่ยนตัวตัวเกมก็จะเปลี่ยนตัวเองทำให้เรานะครับควบคุมตัวที่เราไม่ต้องการจนทำให้กองหลังเรานะครับหลุดไปทั้งแผงซึ่งผมจะบอกว่าณตอนนี้ระบบของเกม FIFA Mobile ของเรานะครับเวลาเราเล่นเกมรับนะครับตัวเกมเขาจะมีการเปลี่ยนตัวอัตโนมัติไปที่ตัวที่อยู่ใกล้กับตัวที่คู่ต่อสู้กำลังบังคับบอลมากที่สุดนะครับซึ่งการคุมกองหลังที่ผมได้ลองเล่นแล้วก็คิดว่าค่อนข้างโอเคในการเล่นตอนนี้ก็คือผมนะครับจะบังคับแต่ control ทางฝั่งซ้ายหรือว่าคอนโซลการเคลื่อนที่นั่นแหละครับ แล้วก็ปล่อยให้ระบบของเกมนะครับเปลี่ยนตัวให้เราเองเหมือนหน้าจอที่ทุกคนเห็นอยู่ในตอนนี้นะครับ ทุกคนลองสังเกตแผงควบคุมทางด้านขวาของผมนะครับ ผมจะไม่ได้แตะเลยเวลาผมเล่นเกมรับ ผมจะพยายามบังคับกองหลังให้วิ่งบังทางคู่ต่อสู้ โดยใช้ control สองฝั่งซ้ายอย่างเดียว หากใครเคยมีพื้นฐานการเล่นฟีฟ่าออนไลน์สี่ หรือว่าฟีฟ่าภาคหลักมาแล้วก็ค่อนข้างที่จะเข้าใจง่ายในเรื่องนี้นะครับ หากเพื่อนๆเป็นผู้เล่นใหม่นะครับ ก็ต้องค่อยๆฝึกเดาใจคู่ต่อสู้ว่าเขาจะไปทิศทางไหน แล้วเราก็วิ่งดักทางนั้นครับ ซึ่งที่เหลือนะครับ เราก็ปล่อยให้ เอ ไอ หรือระบบของเกมเนี่ยวิ่งแล้วก็แย่งบอลให้เราเองนะครับ ซึ่งวิธีนี้นะครับผมก็ลองใช้แล้วรู้สึกว่าการคุมกองหลังของผมนะครับเริ่มโอเคมากขึ้นนะครับ เพื่อนๆก็ลองไปฝึกหรือว่าลองทำตามที่ผมบอกดูนะครับ แต่ผมขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าอันนี้คือระบบของเกมในปัจจุบันครับผม หากในอนาคตนะครับมีการปรับเปลี่ยนระบบของเกม เช่นระบบเกมเนี่ยจะไม่เปลี่ยนตัวให้เองนะครับ หรือว่ามีการอัปเดตระบบใหม่ๆมา เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปสอนอันใหม่ให้นะครับ ในตอนนี้นะครับเพื่อนๆได้ผลยังไง ดีหรือไม่ดียังไงก็มาแชร์กันได้ในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบ แล้วก็สามารถนำไปปรับใช้กับการเล่นของตัวเองให้ดีมากยิ่งขึ้นได้นะครับ ครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ขอพักไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากให้ผมทำคลิปอะไรเพิ่มเติม หรือให้แนะนำอะไร ก็สามารถคอมเมนต์บอกไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ หากเพื่อนๆชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ